นี่คือ 5 สัญญาณที่บอกว่าคุณคือ Manager ที่องค์กรยุคใหม่เป็นที่ต้องการ เมื่อก่อนนะคะป๊อบเคยคิดว่า Manager ที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่พูดเก่งตัดสินใจเร็วแล้วก็รู้ทุกอย่างก่อนใคร จนวันหนึ่งนะคะในห้องประชุมที่ป๊อบให้ลูกน้องป๊อบ present งานนะคะป๊อบก็ปล่อยให้ลูกน้องเนี่ย present งานจนจบ และระหว่างที่เขา present งานเนี่ยป๊อบก็ตั้งใจฟังเขาจริงๆ ระหว่างที่เขา present เนี่ยป๊อบเริ่มเห็นความคิดดีๆที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน เริ่มเข้าใจว่าข้อมูลเนี่ยไม่ได้ขัดกับความรู้สึก แต่ว่าเราเอาข้อมูลตรงนี้มาเสริมกับ gut feeling ของเราในการตัดสินใจได้ นอกจากการฟังที่ดีนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็วัฒนธรรมทีมที่ดี และวัฒนธรรมที่ดีไม่ใช่ของแถม แต่ว่ามันคือ KPI ระยะยาว Manager ที่ดีควรที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของ culture มากพอๆกับเรื่องของ KPI มีครั้งหนึ่งนะคะที่ป๊อบเดินผ่านโต๊ะของน้องพนักงาน แล้วบนโต๊ะของน้องพนักงานคนนี้ ก็มีรูปของคนรักนะคะ ครอบครัวของเขาเนี่ยอยู่บนโต๊ะ มีของเล่นกระจุกกระจิกน่ารักมากๆ หลาย ๆ อย่างเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอออันนี้มันคือความใส่ใจครอบครัวแล้วก็อนาคตของเขาที่เขาเนี่ยฝากเอาไว้อยู่กับบริษัทของเรา พอเห็นกรอบรูปของครอบครัวของน้องคนนี้อยู่บนโต๊ะอะมันสะกิดใจป๊อบขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือ พนักงานนะคะเขาไม่ใช่แค่ headcount แต่พนักงานก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ป๊อปเนี่ยโชคดีมากได้ทำงานร่วมกับน้องๆ เก่งๆ ที่เป็น talent ขององค์กร ถ้าเพื่อนๆนะคะ เลือกที่จะฟังมากกว่าที่จะพูด แล้วก็เลือกที่จะเชื่อในเรื่องของ culture พอๆกับเรื่องของ Data และสิ่งสำคัญเลยก็คือไม่หยุดที่จะเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ยินดีด้วยนะคะ คุณคือ Manager ที่องค์กรยุคใหม่ต้องการนะคะหัวหน้าของใครนะคะที่มีมากกว่า 3 ข้อนะคะ ที่ป๊อปบอกไปนะคะ มาขิงกันในคอมเมนต์หน่อยนะ และใครที่มีคำถามนะคะ อยากสอบถามแต่ไม่กล้าที่จะพิมพ์มาในคอมเมนต์นะป๊อปกำลังจะมีไลฟ์นะคะ ซึ่งเราจะมีไลฟ์กันทุกๆวันพุธนะคะ เวลา 3 ทุ่มตรงนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม The Counselor ครูแนะแนวนะ